ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งขนาดสองไร่นะฮะผมมีให้เลือก คือทางเจ้าของที่เขาจะขายก็คือเขาจะขาย แปลงนี้กับแปลงที่เป็นทุ่งนาแปลงไหนก็ได้นะที่รถไถกำลังไถอยู่นะ ที่รถไถกำลังไถอยู่มันเป็นแปลง สองไร่ทั้งคู่เลยริมถนนเขาจะขายริมถนนให้ขนาดสองไร่ นะ โดยที่ว่าที่แปลงเนี่ยถ้าเลือกที่แปลงนี้นะ คุณจะได้วิวหลักร้อยล้านนะ นี่ คุณจะได้วิวหลักร้อยล้านเลย สวยงามมากที่ดินแปลงนี้นะบอกไว้ก่อน อันนี้ก็ ที่ดินทางเจ้าของที่ดินเขามีอยู่ทั้งหมด สิบเก้าไร่แต่เขาจะแบ่งขายริมถนนไปนะเขาจะแบ่งขายที่ดินริมถนนไป คุณสามารถเลือก เขามีให้ให้คุณเลือกได้นะว่าคุณจะเอาล็อกนี้หรือล็อกนู้นนะ ติดถนนทั้งคู่นะแต่ผมเอง ผมชอบที่ดินแปลงนี้เพราะวิว ร้อยล้านเลยนะวิวสวยงามมากนะ คนที่สร้างบ้าน คุณดู คุณสามารถสร้างบ้านแล้วเห็นภูเขาในวิวร้อยล้านเลยนะ หรือคุณจะทำเป็นร้านกาแฟ ก็โอเคนะ น้องหมาเงียบๆเลยลูก ท่านท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะฮะ กับที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งติดกันนะฮะ ที่ดินแปลงนั้น ที่เป็นทุ่งนานะฮะ ส่วนที่เป็นผืนป่าเนี่ยก็คือสองไร่คุณเลือกสองไร่นี้ หรือคุณจะเลือกสองไร่ข้างหน้า นะ สองไร่ข้างหน้าคือทำนา ราคาเท่ากัน ไฟฟ้ามีนะระบบไฟฟ้ามี นี่ที่ดินแปลงติดกันเนี่ย ที่กำลังไถนาอยู่เนี่ย โดยเจ้าของที่ดินเขามีทั้งพื้นที่ทั้งหมด สิบเก้าไร่เขาขายแบ่งขายที่ริมถนนไปนะ นี่ ที่ดินแปลงนี้คุณจะได้ล็อกนี้ ทั้งล็อกเลยก็ได้จาก ขอบนู้นจนมาถึงขอบนี้ จนไปถึงต้นไม้แนวแนวเขตอยู่ประมาณต้นไม้นะฮะที่เขาจะหั่นให้ประมาณสองไร่ คุณจะเลือกแปลงนี้หรือคุณจะเลือกแปลงนี้แต่สำหรับผมผมเลือก แปลงนี้เพราะไม่เห็นภูเขา นะ สนใจก็ติดต่อมานะฮะศูนย์ แปด หก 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 สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์คุณก่อนนะฮะเป็นทั้งเบอร์โทรทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะถ้าแบบเนี้ยคุณจะได้ พื้นที่ทำนา นะเป็นพื้นที่นา ตรงนี้จะเป็นที่สวนเพราะว่าปลูกมะม่วงเอาไว้นะฮะ มีให้เปรียบเทียบดูนะ ไฟฟ้ามีแล้วนะเส้นไฟฟ้า วิวไม่ต้องพูดถึงสวยงามนะอันนี้ปลูกคือเป็นต้นกระท้อนนะฮะตัวต้นกระท้อนเอง ถนนจะเป็นถนนลูกรังอยู่นะ เพื่อนบ้านก็มี นะข้างในมีบ้านอยู่ มันเป็นบ้านแต่ละหลังคือที่ดินเขาแปลงมันใหญ่ไง บางคนก็บอกโอ้ยทำไม ที่ดิน เป็นป่าก็แต่ละคนในป่านี่มีบ้านคนอยู่เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของที่กันนะ นี่คุณดูก็แล้วกันแปลงนี้ ทั้งแปลง สร้างบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตัดต้นมะม่วงทิ้งไป นะฮะ ปรับ พื้นที่วางตำแหน่งเลเยอร์ใหม่ คุณก็จะเห็นวิวหลักร้อยล้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ข้างหน้าเขาจะทำนา ปีละครั้งนะ ด้านข้างติดถนนซอย ด้านหน้าติดถนนซอย